สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พอดี มาเลี้ยงต่อนะฮะเอาต่อมาเลี้ยงที่บ้านครับ มีหลายรังอยู่ฮะ มัดผูกตามธรรมชาตินะครับ รังที่หนึ่งนี่รังที่สองฮะ รังที่สองรังที่สอง มัดตามบ้านนะครับ นี่อีกหนึ่งรังครับ อันนี้อีกหนึ่งรังรังเล็กอันนี้กำลังเอามากับไอ้จนไม่ยิ่งครับไอ้จนไอ้ต้อม ลุงคำ จนไอ้ต้อมลุงคำไม่ยิ่งฮะอันเนี้ย พอต่อกำลังนี่เลยครับเนี่ย ตัวนี้ใหม่เอามาใหม่ครับเมื่อคืนครับ เมื่อคืนไปเอากับไอ้จน นี่อีกรังหนึ่งรังเล็กฮะรังเล็ก เริ่มโต นี่อีกรังหนึ่งครับรังสวยๆตอนเช้าๆกำลังทำรังกันอยู่เลย นี่อีกรังรังใหญ่รังใหญ่ ต่อขาวครับ ตัวนี้ เอากับไอ้ต้อมไม่ยิ่งนะฮะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ ดูครับมองไปหลายรังฮะ หลายรังหลายรัง มีทั้งเล็กใหญ่ ครับ อันนี้ตัวนี่ใหญ่ใหญ่ฮะ อันนี้ของลุงทำนะฮะ ลุงทำไม่ยิ่ง แล้วมาอีกรังหนึ่ง รังนี้แอบหน่อยครับรังใหญ่เลย แม่กำลังเข้านะ นี่ใหญ่ หลายรังครับ สวยๆ รังกับรังใหญ่ๆอีกรังนะครับอันนี้เอามาเป็นรังแรกเลยฮะ แต่โตช้าหน่อยแต่เริ่มโตแล้ว ถ้ารังใหญ่ๆต้องรังนี้เลยครับ ใหญ่ครับใหญ่ อันนี้ใหญ่สุดครับ ได้ชลประทานหนองหล่มมานะฮะ โอ้ใหญ่มากครับเนี่ยดูซูมให้ดูฮะซูมให้ดู โอ้ ครับ ตัวแม่กำลังออกหากินนะฮะ ไปนู่นแล้ว นี่เลี้ยงที่บ้านผมเองครับ โอ้นี่รังใหญ่ครับและรัง มี3คนนะครับอันนี้ไอ้ต้อม ไม่ยิ่งไอ้จนไม่ยิ่งครับ และสมพงษ์ โอเคครับเดี๋ยวถ้าตัวใหญ่ จะแกะตอนไหนเดี๋ยวจะถ่ายลงอีกทีนะครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก สวัสดีครับ